วันนี้ จะมาแต่งหน้าด้วยตัวนี้นะคะ ตัว Tartelette นะคะ เป็นตัวยอดฮิตที่สาวๆ น่าจะรู้จักแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ข้างในก็นี่ค่ะ ก็จะมีสีโทน ธรรมชาตินะคะ โทนแบบนูดๆนะคะ ทุกคนน่าจะแบบว่าชื่นชอบเพราะว่าแต่งแล้วมันจะเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยววันนี้ลองแต่งให้ดูดีกว่า นี่เราใช้แปรงแค่นี้ค่ะ ใช้แค่นี้แต่จริงๆแล้วก็คือใช้แค่ 3 อันนี้เองเราแต่งเปลือกตานะคะ วันนี้เราจะแต่งเปลือกตา อันดับแรกเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ แปรง นี้นะคะ ลงด้วยสีFunny Girl สีทองนั่นเองนะคะ ลงพื้นตรงนี้เลย นี่ลงพื้นเห็นไหมคะ ก็จะได้สีทองอ่อนๆ เป็นไฮไลท์บนเปลือกตานะคะ แล้วก็ อีกข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ แต่งง่ายๆเลยค่ะ นี่คนแต่งไม่เป็นก็แต่งได้ ลงแค่นี้เลย ลงเปลือกตานะคะ นี่ให้ ตรง เบ้าตรงนี้เต็มเลยนะคะ แค่นี้ เสร็จปุ๊บ อันนี้เราแต่งบางๆนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้แปรงตัวนี้ ตัวขัดเบ้านะคะ อันเล็ก แล้วก็เราจะใช้สีนี้ Rebel นะคะ Rebel ตัวที่ นี่ เสร็จปุ๊บ แตะนิดนึงก็ ดูว่ามันเข้มไหม นะคะ แล้วก็มาขัดเบ้าตรงนี้ เริ่มมีสีนิดนึง นี่ ขัดไปเรื่อยๆ ขัดเบ้าเลยนะ สีก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นไหมคะตรงนี้ สวยแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้วเห็นไหมคะ เติมอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งตรงนี้ สีสวยมากนะคะ แล้วก็ติดแน่นติดทนทั้งวันเลย พอเราได้เห็นไหมคะ เท่ากันไหม อันนี้ข้างนี้เข้มกว่า เติมข้างนี้อีกนิดนึง เข้าแล้ว หรือถ้ามันเป็นแบบว่าเป็นยังไม่เนียนนะคะ ก็เกลี่ยๆๆๆอย่างนี้ ให้มันดูเนียนไปกับผิวนะ ไม่ให้มันเป็น ว่า ให้มันดูไล่เฉด เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเรามาเติมปลายอีกนิดนึงนะคะ ให้มันเข้มๆด้วยแปรงตัวนี้ค่ะ เห็นไหม ตัวนี้นะ แล้วก็ใช้สีนี้ Leather นะคะ ตัวนี้ Leather ตัวสีน้ำตาลนั่นเอง ถ้าเรียกกันง่ายๆนะ สีน้ำตาล แล้วก็คัดลงไปตรงนี้เลยค่ะ นี่ปลายๆ ไหมได้น้ำตาลเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เข้มไปก็ปัดที่ข้อมือนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นปื้นๆประมาณนี้ โอเค เกลี่ยๆนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบ ไล่เฉด เริ่มสวยแล้ว เห็นไหมคะ ธรรมชาติ อันนี้แต่งแบบ everyday look นะคะ โทนน้ำตาลนั่นเอง หรือแบบใครชอบหวานๆ ก็มีสีนี่เลย สีโน้ต สีน้ำตาล สีอะไรก็จับมา mix match แต่ว่าวันนี้เราใช้แค่ 3 สีนะคะ สวยแล้ว แล้วก็อาจจะเติมตรงหัวเป็นไฮไลท์เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ นี่ ให้ดูเงานะคะ สวยแล้ว แล้วเราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เห็นไหม สำหรับทำไฮไลท์ตรง หัวตา หัวตานิดนึง นี้ นี่ค่ะ วันนี้เราได้เปลือกตาแบบธรรมชาตินะคะ แต่งแบบ everyday look นะคะ ออกจากบ้านทุกวันด้วย โทนธรรมชาติแบบนี้นะคะ แค่นี้เองสวยแล้ว ก็ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ ตัวนี้ แนะนำจริงๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ